สวัสดีครับผมกลับมาพบกันแล้วนะผมกับช่อง Yaa black นะอยู่กับรายการอ้วนชอบกินครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปกินอิ่มเนยฮาลาล
กินแล้วก็อ้วน
ที่หาดใหญ่ ใช่กินแล้วก็อ้วนแล้วก็อ้วนชอบกินด้วยครับผมเดี๋ยวเราไป ไปดูที่สถานที่เลยดีกว่าผมขอตัวขับรถก่อนครับผมไปครับผม
เอาไปเลยสองนิ้วโป้ง
เอาไปเลยครับผม
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม Black เนี่ย
พูดต่อจากนี้กูอ่านอยู่
คุยเหี้ยอะไร
กูอ่านอยู่ นี่ครับผมถึงแล้วอิ่มเนยนะอิ่มเนยหาดใหญ่ อิ่มเนยฮาลาลหาดใหญ่อยู่ข้างหน้านี่นี่เห็นป่ะเห็นป่ะนี่บางทีเวลากูจะชี้อย่างเวลากูจะชี้กูต้องดูไปเนี่ยดูในกล้องก็อิ่มเนยฮาลาลหาดใหญ่ นี่ครับผมพอดีผมสั่งให้ เอ่อเพื่อนได้จองโต๊ะนะเขาเคลียร์โต๊ะให้หมดแล้วพอดียูทูบเบอร์ชื่อดังจะไป ไปครับผมเดี๋ยวไปดูที่หน้าร้านเลยแล้วกันไป ถึงแล้วครับผม เอ้ โอเคนะไป
ถึงหน้าตา
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ไม่เห็นไม่เห็น ไม่เห็นไม่เห็น ไว้มึงจองโต๊ะให้ให้ให้ YouTube ชื่อดังมา
เต็มป่ะ
ฮะ
เต็มป่ะ
เต็มเหรอ
เออนี่มั่ง
โอ้
คือมั่งอ่ะดูไม่
เอาโต๊ะยังรอ
สุดยอดเลยกล้างขึ้นยัง
ถ่ายได้บ้างมั้งเนี่ยอายไหมมั่งกูถ่ายเนี่ยอายไหม ต้องอายหรอกเดี๋ยวไหนเดี๋ยว ไม่ดังวันนี้มันจะดังวันไหนวะ โอเคเดี๋ยวเอาถุงมือก่อนนะ ถ่ายหลังหูนายทหาร ดูบรรยากาศรอบร้าน ไปนายนายไม่ไปหยิบของเหรอ
ไปหยิบไปดิลูกน้องเออไปหยิบไป
โอ้เรียกลูกน้องว่ะเอ้ยกู
แต่มึงต้องพาใครมา
ไปเก็บไปหยิบของ หยิบที่ไหนอ่ะ เนื้ออยู่ไหนเอาเอาสองโต๊ะเหรอเอาไม่ได้โต๊ะเดียวพอไปหยิบของ ไป แหม กินน่ากินทั้งนั้นเลย เนื้ออยู่ไหนวะอ๋อนั่น
จริงจัง
โอเค ครับผม เอานายซัน ไม่ช่วยรับหน่อย ไอ้วัวบังก่อน โอเค มาแล้วมาแล้วมาแล้ว บ้างมีมีไอ้นุ่ยมาบ้าง อ๋อนี่มาแล้วสอยย่าง นี่ครับผมมาแล้ว หยิบพักเดี๋ยวเอ้ยไม่เห็นไม่เห็นเอากระพริบไปได้ป่ะกระพริบไป โอเค นะ เอาละ เอาเลย YouTube อ่ะ
รู้ว่ากูอิ่มจัดอ่ะ
ไม่เห็นวะ
กูไม่อิ่มย่างเนื้อกูอิ่มไก่
ว้าวว้าวว้าวสามเตาว้าวสามเตา สองเตาหนึ่งโอ้ยไม่ไม่ทันว่างอยกระพริบไม่แล้วมึงเจ้าอ่านมากระพริบไม่ทันตลอดเลย โอเคสามเตา yeah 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 โอ้ยทันทันกันที่ทันวะ โอเค กินแล้วมั้งกินแล้ว กินย่างกินเร็ว งาม
เลี้ยงใช่ไหม
ไม่กูให้มึงกินกูจะถ่ายคลิป หลับ แล้วมั่งกินเรากินให้กินให้คนดูหน่อยกูถ่ายตัวเองไม่ได้ลำบากจัง
มึงดูกูถ่ายมึงดูกูถือตะเกียบไว้อย่างเดียว
เออหยิบเลยกินเลยอืม
มาดูเลย
นี่มาเนี่ย
มีอีกไหมเอามา
กินกิน หยิบกับมือเลยขัดใจ เออดีแล้ว ถ่ายตัวเองดูถ่ายตัวเองกินไม่ได้ก็ถ่ายมึงกินแล้วกันเนี่ยคลิปนี้ให้มึงเป็นพระเอกเอ็มพระเอกอะไรนั่นกัน
นั่นมึงตอกไข่แล้วเหรอมัน ฮะมึงตอกไข่แล้วเหรอ ไหนไข่มันอยู่ไหนวะ เละ
บ้างทำไมกระทะมึงน่ากินจังวะ เที่ยวของพวกกู
เบอร์มึงเบอร์อันนึงไม่มันย่างอันนึงถึงมันกินนะก็มันยาก มันย่างตอนคิดนะกินชิ้นหนึ่งนะ มันย่างให้ทีเดียวอ่ะ
มึงมึงดูเตาบนนี้น่ากินน่ะโอ้โห
นี่ไข่แดง อันเนี้ยมึงรีบใส่ไหม
มาเหลือชิ้นเดียว
ไข่ไข่มาเป็นก้อนเลยบ้างนะ
เหลือชิ้นเดียว
ไม่เอาเอาเอาเหมือนเนื้อแล้ว
ไปเอาเนื้อแบบนี้แบบตัวนี้บ้างนี่เนื้อใหญ่ๆ
เอาไปเอาละ มันแล้วก็มาใส่เลยเนี่ย
ไม่ได้เลย
เดี๋ยวนี้เก็บ
โอเคโอเคโอเคมาแล้ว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  โอเคกระพริบตาเก่งอย่างเดียวเลยคนนี้ปิงปิงปิงกินแล้วกินแล้วถ่ายตัวเองกินไม่ได้ว่ะ ไม่สะดวกเลย ถ่ายเพื่อนกินก่อนแล้วกัน กินโชว์หน่อยอุกิจ หลายเรื่องจังวะ เนี่ย สคอย เยียบเลย เยียบเลยคนนี้โอเคเยียบเลยเยียบเลย ใส่เสือก ใส่เสือก ใส่เสือกเสือก เฮียใส่เสือกโอเค อืม อ่า โอเคครับผมกินเสร็จแล้วรอเช็คบิลครับผม เคลียร์ปัญหาอยู่ ระบบการหาเงินครับผม ไปเดี๋ยวไปเช็คบิลกัน โอ <coughs> เคเงินผมหมดแล้วนะตอนนี้
โอนโอนเขาแอปแล้วโอนเขาแอปแล้วนะ
โอนเข้าแอป
มันต้องกินที่โต๊ะใช่ไหม
เออไปเช็คบิลเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยรวมทีเดียว
ใครผู้พัน
แรงกัน
ผู้พันซันเดอร์
ผมเป็นแรงกันสา
เออ
ถ่ายเลยครับยูทูบเบอร์
ดูดู
ชัดโอ
อุ้ยอุ้ย้ อุ้ย
เจ๋วเจ๋วเจ๋ว
ฮัลโหล ฮัลโหลแม่กล้อง ไอโฟนเทียบมาไอโฟนเทียบป่ะ
ไอโฟนเทียบไม่ติดเลย
เทียบไม่ติดหรอกไอโฟนนะ
เออ
ดูดูไอโฟนดูไอโฟน อืม ดูแสงความสว่างไอโฟนอ่ะ
นี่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 ถ่ายลงมั่งนี่คุยกับสาเนี่ย
กำลังกำลังมองอยู่
เออ
ได้รูปหลานด้วยระวังได้รูปหลาน
เออได้รูปหลานเอออย่ายกเลยนะมั่ง
โอเค เราลงไปกินน้ำชาจริงเหรอจ๊ะ ไปกินน้ำชาจริงไง
จริง
เฮ้ยกูพูดจริงงบในกระเป๋าน่ะกินน้ำเปล่ายังไม่ได้เลยตอนนี้
แล้วใส่มึงอ่ะแล้วใส่มึงต้องคิดเหรอแค่นั้น
อุ้ยอุ้ยอุ้ยจังจังอะไรหล่น
เจ็บเหมือนกันเจ็บ
อืม
ซุ่มซ่ามที่หายเลยมึง
โอ้ แล้วมันใช่ที่ตั้งไหมวะ
มึงเข้ามาเลย
ไม่ใช่ที่นั่งเหรอ
เอ้า มันถามว่าอันนี้ใช่ที่นั่งเหรอ มันถามว่าใช่ที่นั่งเหรอ โอ้ได้เวลาเช็คบิลแล้วเหนื่อยจังเลย โอ้ดูดู เป็นไงบ้าง อืมความลื่น บืดลื่นบืด ไม่เห็น อ้าวฝนตกอุทานให้หมดเลยสี่คนฝนตก <laughs> โอเคไปแล้วครับผม